โดเรมอนตอน คำทำนายของโดเรมอน
กลับแล้วครับ ไปก่อนนะครับ ว้ายจะทำอะไรอ่ะ จะทำอะไรฉันนะฮะ
ฮ่า เจ๋งใช่ไหมเล่าแม้ชีแท้ศตวรรษที่22
เลิกแกล้งกันแบบนี้สักทีเถอะนะ
ยังไงผมก็ต้องห้ามคุณปู่ทวดให้ได้เลย
ฮะ เซบาชิ
ไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะฮะคุณปู่ทวด
เลิกเรียกฉันว่าปู่ทวดจะได้ไหมล่ะนี่ฮะ
มันก็ดีออกนี่ฮะจะให้เรียกว่าปู่ของปู่ของปู่มันก็ยาวเกินไปอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเอ้ยฉันไม่มีเวลามาทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วล่ะ
เดี๋ยวสินายน่ะกำลังจะออกไปหาชิสกะใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
เธอน่ะคงจะบอกว่าต้องอยู่เฝ้าบ้านคนเดียวแล้วมันรู้สึกเหงาก็เลยอยากให้มาเล่นที่บ้านเป็นเพื่อนสินะ
โอ้รู้ดีจังเลยนี่
อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะเลิกไปเถอะ
ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงแฮะ
อ้าวไปละ
อ๋อ
เอ้ย
คว้ากลับมา
อะไรกันล่ะเนี่ยท่อย
คงต้องให้ดูไอ้นั่นจริงๆด้วยสิ
อะไร
เอา
อะไรกันล่ะเนี่ยอัลบั้มเก่าหน้าดูเลยนี่นะ
ก็อัลบั้มของนายไงเล่า มันมีภาพของตัวนายในอนาคตอยู่ด้วยนะ
อนาคตของฉันเหรออัลบั้มเนี่ยนะทำไมอ่ะ
ถึงจะเป็นอนาคตสำหรับคุณปู่ทวดแต่ว่าในศตวรรษที่ 22 มันก็คืออดีตนะฮะ
สรุปก็คือมันมีรูปของฉันในอีกหลายสิบปีข้างหน้า รวมถึงรูปแต่งงานด้วยสิใช่ไหมอ่ะ
ก็อย่างที่พูดนั่นแหละ
แต่ว่าปัญหาก็คือภาพใบนี้
ฮะ นี่ฉันเหรอ แต่ไม่เคยบาดเจ็บขนาดนี้สักหน่อยนี่
ก็บอกแล้วไงครับว่าเนี่ยเป็นภาพในอนาคตละ
วันนี้นะนายกำลังจะไปที่บ้านชิซึกะระหว่างทางก็ถูกรถชนเข้าก็เลยบาดเจ็บสาหัสต้องพักรักษาตัวตั้งเดือนนึงเลยล่ะ
เรื่องนี้มันจริงเหรอ
แต่ว่าถ้าไม่ออกไปข้างนอกก็จะไม่ประสบอุบัติเหตุนะคะคุณปู่
วันนี้ทั้งวันนะช่วยอยู่บ้านเฉยๆหน่อยเถอะนะโนบิตะนะ
เฮ้ยระวังอย่าให้ออกไปข้างนอกเด็ดขาดละคุณปู่ทวด
เลิกเรียกปู่ทวดได้แล้ว
งั้นฝากด้วยนะ doraemon
วางใจได้เลยนะกลับไปเถอะไม่ถึงกับตายแล้วนะ
จะ
เอ๋
กลับไปเถอะนะเชื่อฝีมือฉันเถอะ
อ๋องั้นก็รบกวนด้วยล่ะไปนะ
เฮ้ย ชิซึกะคงโกรธน่าดูเลย
โนบิตะ
ยุย
ชิซึกะโทรมาหานะลูก
โอ้ยมาแล้วมาแล้วทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ดีละฉันจะไปปฏิเสธให้เองนะ
ฝากด้วยนะ
ฮะ ฮัลโหลชิสกาเหรอขอโทษทีนะ เปล่า คือว่าโนบิตะน่ะเขาฝากให้ฉันมาบอกนะ มีการ์ตูนสนุกสนุกเหรอ เอ้ย มีโดรายากิอร่อยอร่อยอีกด้วยอ่ะ อยากกินนะ
เออ
คืองี้นะคนเราเนี่ยมันต้องรักษาสัญญาจริงๆนั่นแหละนะนี่ไปที่บ้านชิสกะกันเถอะ
นายคิดจะให้ฉันออกไปถูกรถชนอย่างนั้นเหรอ
ปะโถเอ้ยมีฉันอยู่ด้วยทั้งคนนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแค่ระวังตัวหน่อยมันก็พอแล้วล่ะ ฮะ
ฉันขอไปสั่งเสียแม่ก่อนนะ
เอ้ยสั่งเสียเหรอ
แม่ครับ
ฮะ มีอะไรจ๊ะ
ขอบคุณนะครับที่ช่วยเลี้ยงดูผมมาจนโต
ฮะ
ผมมีความสุขที่สุดเลยที่มีแม่กับพ่อคอยดูแลเอาใจใส่แบบนี้
เออ
แต่บางทีคนเราอาจจะต้องแยกจากกันในวันนี้แล้วก็ได้นะ
ฮะจู่ๆก็พูดอะไรของลูกนะ
ถ้าผมออกไปข้างนอกตอนนี้จริงๆแล้วก็เราอาจจะไม่ได้พบกันอีกเลยก็ได้อะ
อ้าวลูกคิดจะไปที่ไหนกันแน่ฮะ
บ้านชิสกะครับ
<laughs> แหมพูดจาโอเวอร์เกินไปแล้ว
เออใช่เวอร์เกินไปจริงๆนั่นแหละ
แต่ว่า
เอ๊ะแล้วถ้าจะไปบ้านชิซึกะต้องไปทางไหนเหรอ
เอาก็ทางนี้สิถามได้
ดีละถ้างั้นต้องระวังกันหน่อยแล้วทีวีกาลเวลา ใช่นี่ดูภาพของพวกเราในอีก10 วินาทีข้างหน้ากันดีกว่านะ ดูสิดูดูดูมืบ จากนี้ไปอีก10 วินาทีพวกเรากำลังจะเดินกันอยู่แถวๆนั้นน่ะ
สรุปแล้วสองคนนั้นก็คือพวกเราใน10 วินาทีข้างหน้าใช่ไหม
เออก็อย่างที่ว่านั่นแหละ จะ เอ้ยเอารีบหนีแล้วเฮ้ยขืนไปทางนั้นนะถูกรถชนแน่เลย
เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลย
เฮ้ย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 เหนื่อยเหนื่อยเลยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนี่
รอดมาได้เพราะทีวีกาลเวลาแท้ๆเลย
เออใช่แล้วล่ะใช่แล้ว แค่เราไม่ใช้ทางนั้นมันก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหมล่ะ
จริงเหรอ ถ้างั้นทางนี้ก็ไม่มีปัญหาสินะ
เออ
เข้าใจแล้วงั้นก็ละลาไปเลย
วางใจได้แล้วนะเอ้ย
เดี๋ยว แย่จังเลย
อ้าว
มาเหยียบรถบังคับของผมจนพังทำไม
ขอโทษทีฉันมัวแต่เหม่อไปหน่อยยังไงก็ยกโทษให้พี่คนนี้เถอะนะครับ
ทำอะไรอยู่นั่นน่ะ ใครมารังแกลูกฉันนะฮะ
เปล่าโอ๊ย
เฮ้ย โอ้โหแย่แล้วรีบหนีรีบหนีแล้วเข้าเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ย
มาลองนึกดูดีแล้วนะก็เป็นอุบัติเหตุจากรถยนต์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
เออมันก็จริงแหละนะมันจริง
สรุปก็คืออันตรายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ยังไม่หมดไปนะสิใช่ไหม
เออคงจะอย่างนั้นเลยนะยังไงเราก็ต้องระวังเอาไว้อะ นี่ระวังตัวเอาไว้มันก็ดีอยู่หรอกแต่ถ้าไม่ดูข้างหน้าให้ดีๆมันอันตรายนะ
ก็นั่นน่ะสินะ
แต่ว่าอันตรายนะมันอาจจะมาจากทางด้านหลังก็ได้เข้าใจหรือเปล่าเรา มองข้างหน้าซะบ้างสิ ข้างหลังนะข้างหน้าด้วยเอา
โอ้ยพูดอะไรของนายเนี่ยหน้าหลังหน้าหลังอยู่ได้แล้วจะให้ฉันมองยังไงไม่ทราบฮะ
ฮ่าจริงสิถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้ไอ้นั่นแล้ว นี่นะทีวีกาลเวลา
จริงด้วยแฮะยังมีไอ้นี่อยู่นี่นะเอาออกมาถือไว้ตลอดเลย
ดูภาพของพวกเราอีก10 วินาทีข้างหน้ากันเถอะนะ ทางเส้นนี้น่ะมองดูได้ทั่วถึงทุกฝั่งเลย
ถ้ามีรถพุ่งมาจากทางไหนเราก็รู้ได้ทันที
เออ จ๋า
รีบหนีแล้วเข้า
แล้วรีบหนีรีบหนีแล้วหนีแล้วเฮ้ยฉันว่านะเราไปตามเส้นทางนี้กันต่อดีกว่าเฮ้ยเอ้ย เอ้ยทางนี้เองก็อันตรายเหมือนกันจื้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
เจ๋ย
เอ้ยทางนี้อันตรายอันตรายอันตราย โอ้ย
ไม่มีทางไหนปลอดภัยเลยนะ
แย่จังเลยฮะ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย จริงสิไม่เห็นจะต้องยึดติดกับเรื่องเส้นทางเลยนี่นะ มาเลยมาเลยมาเลย แค่เดินผ่านข้างในบ้านคนอื่นแทนนะเราก็ปลอดภัยแล้ว
น่าเกลียดไปหน่อยมั้ง
มันช่วยไม่ได้ดินะมันจำเป็นน่ะ ไปเลยไปเลย รบกวนหน่อยนะครับ
ขอโทษนะครับ ถึงจะไม่มีรถยนต์วิ่งผ่านก็เถอะแต่เดินลัดบ้านคนอื่นแบบนี้มันก็นะ รู้สึกมันไม่ดียังกับเป็นขโมยยังไงงั้นน่ะ
อย่าเรื่องมากจะได้ไหมเล่าความปลอดภัยต้องมาก่อน
ช่วยด้ว
ฮะเอ้ย
ย
เจ้ย
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ขนาดไม่ใช่ถนนยังมีรถวิ่งเลยอะ
โถ่เอ้ยฝึกขับรถอยู่ในสวนที่บ้านเองแล้วเหรอเนี่ยฮะ
หลีกไปหลีกไปฉันบังคับรถไม่อยู่แล้วนะ
ทำอะไรสักอย่างสิโดเรมอน
รีบหนีแล้วเข้าแล้วอ๊บจับ เฮ้ยเฮ้ย
รอดแล้วเรา
เฮ้ยไม่นึกว่าจะมีคนที่ฝึกขับรถในสวนบ้านของตัวเองด้วยนะเนี่ย แต่ว่าสวนที่นี่น่ะมันแคบลงไม่ต้องห่วงเรื่องรถยนต์หรอกอ่ะ
โอ๊ย
เอ้ยโดนจนได้
ใจกล้ามากนะที่แอบย่องเข้ามาในบ้านคนอื่นเขาเจ้าหัวขโมย
โอ๊ยไม่ใช่นะครับ
ไม่ต้องพูดแล้ว
เดี๋ยวก่อนคุณลุงเนี่ยเป็นคนขับรถอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ย
ฮะ รู้ดีจังเลยนะจริงๆแล้วฉันเป็นคนขับแท็กซี่จะบอกให้
อันนั้นงากะแล้วเชียวหนีจากรถยนต์ไม่พ้นจริงๆด้วยอ่ะ
ว่าไงนะหนีจากรถยนต์เข้ามาในบ้านหลังนี้งั้นเหรอแต่งั้นเธอก็มาผิดที่แล้วล่ะ
ทำไมล่ะครับ
บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ตรงโค้งหักศอกพอดีบางครั้งก็จะมีรถพุ่งพรวดเข้ามาชนรั้วด้วยนะจะบอกให้
จะมี
เรียง ตอนนั้นฉันกำลังซัดบะหมี่อยู่พอดีฮะพอพูดเสร็จมาปั๊บเลยเห็นไหมเห็นไหมมันเร็วขนาดไหน
เห็นแล้ว เห็นจ่าๆเลย
เฮ้ยน่ากลัวนะรีบหนีแล้วก็หนีแล้วลาก่อนนะครับหนีเลยหนีเลย
รีบหนีดีกว่าลาก่อนนะครับ
เฮ้ยจริงสิยังมีเส้นทางที่ปลอดภัยชัวร์อยู่
ที่ไหนล่ะ
นี่ไงเป็นไงถ้าอยู่บนหลังคาแล้วก็ปลอดภัยแน่ทำไมเราถึงนึกไม่ออกให้มันเร็วกว่านี้นะปะโถเอ้ยฉันนี่งี่เง่าชะมัดเลย ถ้ามาถึงบนนี้แล้วก็คงไม่ต้องห่วงเรื่องรถแล้ว จ้า
ว้าว
ป้ายหล่นนะป้ายรถยนต์ด้วยฮะเอ้ยเอ้ยเจ็บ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 เอ้ย
ไม่เป็นไรนะโดเรมอน แบบนี้ไม่เอาด้วยแล้วกลับบ้านดีกว่า
นี่สายไปแล้วล่ะสายไปขากลับนายต้องถูกเล่นงานแน่ๆชะตามันเป็นอย่างนั้นนี่นะ
นี่อย่าไร้ความรับผิดชอบแบบนั้นสิ
นึกแล้วว่าต้องเป็นแบบเนี้ย ฉันน่ะเป็นห่วงก็เลยลองมาดู
เซวาชิ
นี่ช่วยหน่อยเถอะนะทำยังไงก็หนีรถยนต์ไม่พ้นสักทีอะ
เฮ้ยบ้าชะมัดเลย doraemon ขืนเป็นแบบนี้แล้วอ่ะฉันจะมอบหมายให้นายดูแลคุณปู่ทวดได้ยังไงกันน่ะ
นี่นายว่าใครบ้ากันเนี่ยฮะ
เลิกเรียกปู่ทวดสักทีเถอะ
อ้าว นี่ใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่บินไปซะก็สิ้นเรื่อง
อ๋อ
ตั้งใจกว่านี้หน่อยได้มา doraemon
เอ้ยคิดไม่ออกหน้าขายหน้าชะมัดเลยฮะ
แม่ มาถึงอย่างง่ายได้เลย
ใช่ใช่เขายังชั่วเขายังชั่ว
ชิสุกะจ๋าขอโทษที่รอนะ ว้า โอ้
เฉย
ย
เอา ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรทำใจดีๆเอาไว้
ขอโทษนะจ๊ะฉันรอเธอจนเบื่อก็เลยชวนพวกกันกบมาเล่นเป็นเพื่อนไปพลางๆก่อน
นี่นะ
จะบึงกึ่งอ๋อ
ไม่ได้เรื่องแด่
เฮ้ยมันก็ดีแล้วล่ะนะ
ไม่เห็นจะดีสักนิดนึงบาดเจ็บขนาดนี้ฉะนั้นเนี่ย
น่าอย่าบ่นมากไปเลยนะโดนแค่นี้ก็ถือว่าเบาลงตั้งเยอะแล้วล่ะนะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้บาดเจ็บขนาดนี้ซะหน่อยแล้วรูปถ่ายนี้มายังไงกันนะ
นั่นสิ